พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2560 วันนี้เวลา 11:10 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์เสด็จออกณพระตำหนักน้ำวังสุโขทัยทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์จำนวน 10 รูปในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2560 พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ประสูติเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2530 ทรงสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนจิตรลดาและศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 1 เหรียญทองจากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระองค์สนพระทัยการสร้างสรรค์งานศิลปะและการออกแบบแฟชั่นทรงมีผลงานเผยแพร่ทั้งในและต่างประเทศโดยทรงมีเครื่องหมายการค้าส่วนพระองค์ในชื่อสิริวัณวรี อีกทั้งยังทรงออกแบบของแต่งบ้าน ใช้เครื่องหมายการค้าว่าสิริวัณวรีเมซองนอกจากนี้ทรงเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยทรงได้รับรางวัลเหรียญทองกีฬาแบดมินตันซีเกม 2005 ประเภททีมหญิงและทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าทรงชนะเลิศรายการ Thailand Championship King Cup 2012 เวลา 12:10 น.เสด็จไปยังท่าวาสุกรีเขตดุสิตในการนี้ทรงปล่อยโคเพศผู้และเพศเมียจำนวน1คู่ซึ่งกรมปศุสัตว์จะนำไปมอบให้นายภัยคำกันหาเกษตรกรอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเลี้ยงดูและใช้ประโยชน์ทางการเกษตรตามวัตถุประสงค์ของธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริและทรงปล่อยนกประหลอดหัวโขนจำนวน31ตัว จากนั้นทรงปล่อยปลาดุกและเต่าส่วนพระองค์อย่างละ31ตัว ในโอกาสนี้กรมประมงได้ถวายพันธุ์ปลาไทยน้ำจืด9ชนิดประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลาหมอไทยปลาเสือพ่นน้ำปลากรายปลาโพงและปลาบึกเพื่อส่งปล่อยลงในแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวน 390,000 ตัว หลังจากนั้นเสด็จกลับวังสุโขทัยผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้พระราชทานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปถวายพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ต่อจากนั้นประธานพระบรมโอกาสให้พลอากาศเอกรังสรรค์ดิษฐบรรจงอดีตรองสมุหราชองครักษ์นำผู้แทนหน่วยราชการในพระองค์เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2560 ซึ่งในปีนี้เจริญพระชนษา 30 ปี ส่วนที่อาคารกองงานส่วนพระองค์ 904 ส่วนแยกวังสุโขทัย พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้และของขวัญไปถวายในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ นอกจากนี้มีข้าราชการผู้แทนเหล่าทัพ คณะครูโรงเรียนต่างๆ ตลอดจนสื่อมวลชนสายข่าวในพระราชสำนัก สถานีโทรทัศน์ทุกช่องนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายและลงนามถวายพระพรด้วย